One, two, three, come on!
Come on, come on.
สบายดีทุกท่านข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาวเนาะตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปส่งสินค้าอยู่ทุกท่านเนาะทั้งงานออนไลน์และงานออฟไลน์กัน แต่ว่าตอนนี้เขาจะไปส่งกันทมิตรจะเป็นงานออนไลน์ก่อนเนาะกำลังขนของขึ้นรถกันอยู่ เตรียมสินค้าต่างๆ ไปส่งให้ทีมงานออนไลน์แล้ว แล้วไปส่งออฟไลน์อีกเนาะหนึ่งจุด สองจุด สามจุดมื้อนี้เดี๋ยวบรรยากาศจังไดไปส่งของจังไดเดี๋ยวให้ท่านติดตามเบิ่งเลยเนาะเดี๋ยวให้ท่านเบิ่งขั้นตอนในการคุยลูกค้าไปจังได๋สุดยอดเลยทีเดียวเดี๋ยวเจอกัน เอ่อตอนนี้เรากำลังเตรียมสินค้าทุกท่าน ไปฝากสินค้าให้หลายบอนเลยทีเดียวเนาะอันนี้แม่นไชยบุรี โอ้หลายบอนมื้อนี้แม่นเบิดเลยนี่ กำลังเตรียมอยู่เนาะยังบ่ทันเบิดเลยนี่อันนี้แม่นกลุ่มหนึ่งเนาะยังอีกกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเดี๋ยวไปฝากให้ทีมงานกันทุกท่านเนาะเดี๋ยวขนของขึ้นรถก่อน โอเค ตอนนี้ขนของขึ้นรถเลยทุกท่าน เนาะ ไปส่งอีกรอบหนึงแล้วก็มารับอีกรอบหนึงโอ้หลายบอนอันนี้แม่นส่งออนไลน์นี่ท่านนี่ ยังงานออฟไลน์อีกเนาะยังงานออฟไลน์อีกก็คือ ไปส่งออนไลน์มันจบก่อนเนาะแล้วก็ งานออฟไลน์คือจะไปส่งทีมงานอีกมื้อนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ท่านเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่เป็นขั้นตอนจังได๋แหน่เอาเป็นขอๆไป สบายดีทุกท่านข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาวเนาะตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังจะไป รับสินค้าแล้วก็ส่งสินค้ากับทีมงานเนาะเพราะว่าทีมงานของเรามีหลากหลายเนาะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์สารพัดเลยมื้อนี้ก็สิส่งสินค้าให้กับ ทีมงานทั้งออฟไลน์และทั้งออนไลน์นำส่วนออนไลน์ก็เขามียอดทุกๆวันเนาะไปส่งที่บริษัทขนส่งกัน แต่ว่าออฟไลน์นี่เขาไปส่งฮอดสถานที่เนาะเขานัดกันอยู่สถานที่อยู่ บ้านอยู่เฮือนของเขาจังซี่นะ อยู่บ้านอยู่เฮือนของเขาที่ว่า เขาเอ่อ เขาแบบมีการซื้อขายกันตลอดเนาะเขาคุยทีมเองเขาขยายทีมเองจังซี่นะเขาก็อ่ารวบรวมกันมาเป็นหนึ่งออเดอร์สิเขาก็ไปส่งให้เขา เดี๋ยวบรรยากาศการส่งของจังไดเนาะเดี๋ยวเขาจะใช้ทุกท่านไปเบิ่งเบิ่งนำแต่ละคลิปที่เขาจะลงไปนี่แหละ เพื่อให้ทุกท่านไปเบิ่งเออการทำงานมันทำจังไดขนาดว่าช่วงนี้เป็นช่วงในอยู่ในระยะของ โควิดยังระบาดอยู่ได้นี่ เนาะคือเราจะลงพื้นที่ไป จัดแบบ house meeting home sale ต่างๆนี่บ่ได้เนาะเพราะว่า ทางภาครัฐเพิ่นยังบ่ให้เราไป ยังบ่ให้เราไปอยู่ ฉะนั้นก็คือเราต้องมาเฮ็ดออนไลน์ เกือบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยเฮ็ดออนไลน์แต่ว่าเวลาเราไปส่งของนั่น เนาะก็คือส่งของผ่านบริษัทขนส่งไปสินะแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งบ่ว่าส่วนหนึ่งนั่นทีมงานของเรานี่ส่วนหลายเลยทีเดียวก็คือ บ่ได้เฮ็ดออนไลน์เนาะเขาเฮ็ดงานออฟไลน์กันก็คือ ก็คือก็คือเบิ่ง Facebook บ่เป็นจังซี่นะอืมเบิ่ง YouTube บ่เป็นจังซี่นะเอ่อบ่บ่มีสมาธิอยู่ในการการฟังวิดีโอต่างๆนี่ อายุเนาะเนื่องจากอายุแน่ อายุนั่นแหละเป็นตัวสำคัญเพราะว่าออนไลน์มันกำลังมาทีหลังของออฟไลน์อยู่แล้วเนาะเออออนไลน์มาทีหลังจังซี่คนปรับตัวบ่ทัน แต่ว่าจะได้ก็ตามถ้าว่าคันอยากประสบความสำเร็จจังซี่ถ้าอยากให้มีรายได้ทุกๆสถานการณ์เนี่ย จงปรับตัวให้ทัน ปรับตัวตามสถานการณ์นั่นแหละถ้าเฮาบ่ปรับตัวต่างๆเนี่ยมันบ่ได้เด้เนาะหมายว่าแต่ละมื้อเฮาก็ต้องมีอยู่มีกินเฮาต้องหาเงินหาทองแต่สามารถเลี้ยงชีพเจ้าของเองถ้าเฮาบ่สู้บ่ซนบ่เฮ็ดบ่ทำบ่ขับเคลื่อนนี่มันก็เฮ็ดให้เฮานี่ล่าช้าบ่ทันพอเป็นหนี้เป็นสินแต่เฮาใช้หนี้บ่ได้และสำคัญคือถ้าเฮาได้ฝึกเจ้าของมันก็บ่ยากดอกท่านนี่ทุกๆอย่างมันเรียนรู้ได้เนาะ เรียนรู้ได้ถ้าเฮาฝึกเจ้าของในช่วงนี้นะช่วงนี้กำลังเหมาะเจาะช่วงที่เพิ่นให้เฮาอยู่บ้านอยู่เรือนนี่เป็นโอกาสที่แบบเฮามีโทรศัพท์ทุกคนอยู่แล้วเนาะเป็นโอกาสที่ว่า <coughs> ขออภัยเนาะ เป็นโอกาสที่ว่าเฮาจะมีโอกาสในการฝึกเจ้าของให้เก่งเนาะถ้าเฮาเก่งแล้วนะโอ้ในการพัฒนาเจ้าของนี่ถ้าเฮาเป็นเฮารู้เฮาเก่งเทื่อเดียวอะ มันเก่งเลยเลยท่านมันสามารถไปใส่หาเงินหาทองได้เลยเนาะฉะนั้น การลงทุนให้กับเจ้าของเองในการเรียนรู้ในการพัฒนาเจ้าของนี่มันคุ้มมันบ่เสียเปล่าไป บ่เสียเปล่าไปเนาะฉะนั้นจงพัฒนาเจ้าของเรียนรู้ตั้งใจพัฒนาเจ้าของทุกท่านเนาะถ้าเฮาพัฒนาเจ้าของได้ เทื่อหนึ่งแล้วนะหมายความว่าเฮาสามารถ หาอยู่หากินหาเงินนำความสามารถที่เฮากำลังพัฒนานี่ ไปอีกตลอดชีวิตฉะนั้นอันนี้คือ เป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดต้องทำท่าน เป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดต้องทำและเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาให้ได้ไวที่สุดเนาะเพราะว่ามันเป็นโอกาสของการ สร้างอาชีพอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ยุคออนไลน์เนาะ เออเฮาต้องเฮ็ดให้ได้การพัฒนาตัวเองเนาะท่านเนาะถ้าเฮาพัฒนาตัวเองแล้วสินะ เฮาสามารถที่จะหากินกับสิ่งที่เฮาพัฒนาเจ้าของหั้น ได้ตลอดเวลา คือเฮาตัดสินใจแบบ ครั้งเดียวในการสร้างตนสร้างโตพัฒนาเจ้าของให้ให้เป็นรูปธรรมให้มีวิชาความรู้ที่สามารถต่อเติมอาชีพเฮาได้เนาะโดยเฉพาะแม่นปัจจุบันนี้งานออนไลน์เนี่ยท่านพัฒนาเจ้าของต่อท่าน เสียเวลาสักนิดนึงเนาะแต่ว่าเพื่อผลลัพธ์อันใหญ่หลวงเฮาคอยเรียนรู้อันใดที่มันเรียนรู้ไปแล้วมันต่อยอดที่จะสร้างตัวตนเจ้าของได้ให้คนอื่นรู้จัก การสร้างตัวตนก็เพื่อให้คนอื่นรู้จักเขาแหละเนาะถ้าเขารู้จักเขาแล้วเนี่ยเขาก็ จะเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อถือเขายอมรับถ้าเขายอมรับต่างๆแล้ว การซื้อขายต่างๆมันก็เกิดขึ้นมาเพราะว่าอยู่ๆ บ่แม่นอยู่ๆเฮาสิมาโพสต์ Facebook โพสต์ ในออนไลน์ต่างๆลงไปแล้วมันสิได้ซื้อได้ขายโลดสิ พอโพสต์ไปแล้วบ่มีการซื้อบ่มีการขายเกิดขึ้นแล้วสินะ แล้วก็อ่ะว่าเสียเวลา บ่ได้ดอกเคยโพสต์แล้วมันบ่ได้จังซี่มันบ่ได้เนาะเขาบ่ฮู้เฮาเด้ เขาบ่จักเฮาบ่เชื่อมั่นเฮาบ่ได้ บ่ได้แบบ บ่ได้ยอมรับเฮาว่าซั่นซะเนาะถ้าว่าเออส่วนหลายคันเฮาเป็นเพื่อนต่างๆกับคนอยู่บ้านเฮาอยู่แล้วซี้นะคนอยู่บ้านเฮารู้จักเขาแล้วจังซี่มันก็สิง่ายไปเฮาก็สิขายให้กับคนอยู่บ้านก็ได้ฉะนั้นบอกธุรกิจมันจึงเริ่มต้นจากคนใกล้ตัว เริ่มต้นจากคนใกล้ตัวเพื่อนมิตรสหายกันนี่นะเออญาติพี่น้องลุงป้าอาอาน้องนุ่งต่างๆนี่นะเริ่มต้นจากไกลๆตัวนี่ไปเนาะนี่การเฮ็ดธุรกิจที่ถูกต้อง เนาะถ้าเฮา แบบถ้าแบบว่าโพสต์ลงไปแล้วโอ้ผู้คนต้องสั่งของยิงยังยังมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเขาถ้าเขาบ่เชื่อมั่นเฮาสิมันก็การซื้อการขายมันก็บ่เกิดขึ้น เนาะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดให้คนอื่นนี่รู้จักเฮาก่อน เชื่อมั่นเฮา เข้าใจเฮาศรัทธาเฮาถ้าเฮาเฮ็ดรูปแบบนั้นเกิดขึ้นยามใดใด ท่านจะมีรายได้แบบอลังการเลยทุกท่านเนาะยอดขายมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นจงเฮ็ดให้คนอื่นยอมรับเฮาก่อนฉะนั้นการเฮ็ด ออนไลน์ต่างๆต้องเริ่มต้นจากการสร้างตัวตน เนี่ยสร้างตัวตนเฮานี่แหละให้คนรู้จักเฮาว่าเฮาเป็นไผ เฮาเป็นมืออาชีพด้านใดอันนี้สำคัญเด้ เนาะเพราะว่าผู้คนส่วนหลายนี่ เขาจะ อยากเฮ็ดเวียกหรือว่าอยากร่วมงานกับ คนที่เป็นมืออาชีพเนาะถ้าเป็นมืออาชีพมันสินี่ เออเขาก็ตัดสินใจที่จะร่วมธุรกิจนำเฮาง่ายซื้อขายนำเฮาง่าย อันนี้สำคัญเด้เพราะว่าออนไลน์เวลาเฮาจ่ายเงินได้ไปแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้ของมาหรือบ่เนาะบ่ฮู้ว่ามันแม่นจริงหรือบ่แม่นจริงจังซี่นะมิจฉาชีพในออนไลน์ก็เต็มไปหมดเลยฉะนั้นเฮาเองต้องสร้างความมั่นคงสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆให้ให้กับผู้คนก่อนเนาะอันนี้สำคัญที่สุดในการเฮ็ดออนไลน์เนาะอันนี้คืออยากให้ทุกท่านรู้กัน
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.